สวัสดีค่ะ ช็อกวงการคู่รัก 8 ปีเซ็นใบหย่าแล้วโดนขุดนอกใจเสียดายครอบครัวที่น่ารักมาก เรียกได้ว่าทำแฟนๆช็อกหนักเมื่อสื่อต่างประเทศได้เผยแพร่เรื่องราวของคู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงจีน อย่างจางจื่ออี้และหวังเฟิงได้ออกมาประกาศข่าวหย่าร้างกันแล้ว โดยได้ออกมาประกาศผ่านเว่ยป๋อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกหก โดยระบุว่าหลังจากที่พิจารณาเรื่องหย่าอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจที่จะทำเช่นนี้ และขอเน้นย้ำว่าไม่มีการนอกใจหรือทำผิดต่ออีกฝ่าย ไม่มีการทรยศหักหลังกันในชีวิตคู่ ในอนาคตยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี และเฝ้าดูการเจริญเติบโตของลูกๆต่อไป พวกเราทั้งคู่มีช่วงเวลาหลังแต่งงานที่ยอดเยี่ยมมาก ตลอดเวลา แปด ปี เราทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวที่น่ารักและมีลูกด้วยกัน แม้ในคำแถลงจะระบุเน้นย้ำว่าไม่มีการนอกใจหรือทำผิดต่ออีกฝ่าย ไม่มีการทรยศหักหลังกันในชีวิตคู่ แต่แค่ขณะเดียวกันโลกออนไลน์กลับเห็นต่างมองว่าสาเหตุการหย่าร้างครั้งนี้มาจากฝ่ายชายที่มีข่าวเสียหายทั้งเรื่องเมียน้อย เที่ยวผู้หญิงรวมถึงการติดการพนันและนี่อาจเป็นสาเหตุที่ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวจนต้องยุติความสัมพันธ์ จนทำให้หวังเฟิงถูกโจมตีอย่างหนัก แต่ขณะเดียวกันเรื่องเก่าๆของจางจื้ออีก็โดนขุดขึ้นมาเป็นประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของเธอกับความสัมพันธ์ของหนุ่มรุ่นน้อง ฮั่วฉีซาน หลานชายของฮั่วอิงตงนักการเมืองและนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลของฮ่องกง ขอบคุณไทยนิวค่ะ